สามสมาคมไข่ไก่ค่ะได้มอบไข่ไก่ให้ทางกรมพลาธิการทหารบกจำนวน ห้าแสน ฟองนะคะเพื่อนำไปปรุงอาหารแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาเข้าร่วมในพิธีถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
พลโทพิษณุบุญรักษาเจ้ากรมพลาธิการทหารบกนายเรวัต หทัยสัตยพงศ์ประธานคณะกรรมการโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่สามร้อยฟองพร้อมด้วยตัวแทนจากสมาคมผู้ผลิตผู้ค้าและส่งออกไข่ไก่สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่และสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้ร่วมกันปรุงอาหารเมนูไข่พระอาทิตย์ของพ่อซึ่งเป็นไข่เจียวสูตรพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อแจกจ่ายประชาชนที่มาร่วมในพิธีถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งไข่ไก่ที่นำมาปรุงอาหารกรมพลาธิการทหารบกได้รับมอบจากสามสมาคมไข่ไก่จำนวน ห้าแสน ฟองเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารในเมนูต่างๆสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ไข่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการที่จะนำมาร่วมในการประกอบอาหาร ในแต่ละมื้อก็ยังมีเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไข่ก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะมีเกือบทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่เจียวไข่พะโล้นะฮะมีอยู่ตลอดเวลาครับ
ไข่เป็นปัจจัยที่จะปรุงอาหารให้กับประชาชนที่มาร่วมงานกราบพระบรมศพตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ให้ความช่วยเหลือเราดีใจในในในนามของโครงการรณรงค์ไข่นะครับที่จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อภาพรวมของประเทศและประชาชนคนไทยที่มาร่วมงาน
ทั้งนี้การส่งมอบไข่ไก่ให้กับกรมพลาธิการทหารบกเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่สามร้อยฟองที่ทั้งสามสมาคมดำเนินการขึ้นภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีด้วยการบริโภคโปรตีนคุณภาพสูงจากไข่ไก่